ลูกแก้ว
ฮะ
ต่อจากนี้ชีวิตเราสองคนจะสบายขึ้นแล้วนะ
บ้านบ้านของเรา
บ้านบ้านเหรอ
อืม
อุ้ยเหมือนพี่เลยอ่ะ พี่ก็กำลังวาดบ้านเหมือนกัน เอางี้ไหม งั้นเราสองคนมาช่วยกันออกแบบบ้านไหม
อือหือ หนูขอเกาะนะ
เดี๋ยวค่อยนะ วันนี้พี่รีบอ่ะ อึ๊บอึ๊บ สามมา
หนูเลิกทำตัวเป็นภาระพี่ได้ปะ หนูจะไปไหนก็ไปไป
ต่อจากนี้ชีวิตเราสองคนจะสบายขึ้นแล้วนะ
ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา
ลูกแก้ว
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน